เหมืองหินเขาคูหาจังหวัดสงขลาค่ะ ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตร่างพรบแร่ฉบับนี้นะคะ ก็คือในหมวดที่ 4 หมวดการทำเหมือง ส่วนที่ 1 ในส่วนของบททั่วไปนะคะ ในมาตรา 36 ซึ่งได้มีการแบ่งประทานบัตรเป็น 3 ประเภท ซึ่งออกโดยประเภทที่ 1 ก็คือซึ่งออกโดยผู้ว่าราชการจังหวัด ประเภทที่ 2 ออกโดยอธิบดี และประเภทที่ 3 ออกโดยคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีข้อสังเกตอยู่ว่าในการแบ่งประเภทของการออกประทานบัตรนั้น ก็เพื่อให้เหมืองประเภทที่ 1 ไม่ต้องทำ EIA EHIA โดยขอกับท้องถิ่นและจังหวัดเท่านั้น เดินเรื่องเฉพาะในจังหวัดและในท้องถิ่น เพื่อละเว้นในการประเมินผลกระทบต่างๆ ใช่หรือไม่ ถ้าสมมุติว่าร่างพรบแร่ฉบับนี้ผ่าน ในกรณีเหมืองหินเขาคูหาจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ของดิฉัน ก็คงจะมีหินของเขาคูหาส่งไปยังประเทศอินเดียหมดภูเขาแน่นอน เพราะว่าในส่วนของท้องถิ่นกับจังหวัดเหมือนกับว่าเป็นผู้ช่วยของนายทุนค่ะ ขอบคุณค่ะ